ทำสปันเค้กแล้วเป็นไตเพราะอะไรวันนี้เชฟมดมาบอกวิธีแก้ค่ะ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งสปันเนยแล้วก็สปันน้ำมันเลยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ให้เราเข้าใจแบบนี้ก่อนนะคะ เนื้อสปันเค้กเนี่ยจะเป็นการขึ้นฟูด้วยไข่ทั้งฟองตีกับน้ำตาลนะคะ แล้วก็อัดอากาศเข้าไป เพราะฉะนั้นหลักๆเลยไข่จะต้องสดมากๆเลย แต่ถ้าไข่ไก่เราไม่ได้สดมากๆนะคะ ให้เอาวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูค่ะ ข้อแรกนะคะให้เราเนี่ยตีนะคะไข่ไก่แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ตัวสารเสริมส่วนมากจะเป็น SP หรือ Ovalette ก็ได้นะคะ ตีให้ส่วนผสมที่เป็นสารเสริมเนี่ยกระจายตัวเข้ากันดีก่อนความเร็วเนี่ยประมาณความเร็วต่ำๆก็ได้นะคะ ตีให้เขาพอแตกตัวได้ดีค่ะ จากนั้นค่อยใส่ตัวแป้งนะคะ แล้วก็ในนั้นก็จะมีผงฟูหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ค่อยใส่ลงไป หลังจากนั้นค่ะในขั้นตอนนี้อยากให้ทุกคนจับเวลานะคะ เวลาที่ดีคือเป็นเวลาที่เป็นของเราเอง ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เชฟมดนะคะเป็นคนหนึ่งที่ทำเค้กนะคะ แล้วก็ตีในแบตเล็กๆค่ะพอวันหนึ่งค่ะจะเข้าไปทำในแบตที่ใหญ่ขึ้นพูดง่ายๆคือตีหม้อ60 ลิตรเลย เชื่อไหมเวลาตรงนี้มันไม่เท่ากัน มันไม่เท่าเดิมนะคะ อันที่2นะคะก็คือใส่ส่วนผสมเร็วเกินไป ส่วนมากจะเจอในสัดส่วนของของเหลวนะคะ ที่เราเทใส่ลงไปหลังจากที่เราตีแป้งแล้วก็ไข่เนี่ยเข้ากันแล้วก็จนขึ้นฟูดีแล้วค่ะกับอีกอันนึงนะคะที่เชฟมดเจอบ่อยๆเลยก็คือส่วนผสมที่เราเอามาใส่เนี่ยค่ะ มันมีความเย็นเกินไป เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่เคยทำนะคะแล้วก็ใช้ได้ผลดีเลยก็คือเอาส่วนผสมที่เป็นของเหลวเนี่ยนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปในส่วนผสมที่เป็นส่วนแรกเนี่ยเอาไปให้เขาอุ่นๆเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิเนี่ยไม่ควรเกินนะคะ55 องศานะคะ ประมาณ 50-55 องศาเนี่ยค่อยๆใส่เขาลงไปเป็นสายเล็กๆค่ะ สูตรของบางคนอาจจะเป็นนมสดนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ วิธีใช้ก็เอาไปอุ่นนะคะ ร้อนๆนิดหน่อยนะคะ อุณหภูมิประมาณ 50-55 องศา เนยก็เหมือนกันน้ำมันก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่เขาเป็นสายลงไปเป็นเส้นเล็กๆค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้ทุกคนสามารถอบขนมเค้กสปันได้อย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมันออกมาดีแล้วก็ perfect เราก็เอาค่านี้ไปใช้ได้กับทุกๆตัวสินค้าของเราที่เป็นเค้กสปันไม่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนเครื่องตีใหญ่แค่ไหนเครื่องตีจะเล็กแค่ไหนนะคะ เราก็ใช้ค่านี้เป็นบรรทัดฐานได้เลยค่ะ